ประกาศวันฉายพร้อม PV แรกอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับดาบพิฆาตอสูรซีซั่น4โดยภาคนี้ก็จะใช้ชื่อว่าการฝึกสอนจากเสาหลัก ซึ่งก็ไม่ปล่อยให้แฟนๆต้องรอคอยนานเกินไปนะครับหลังจากที่ดาบพิฆาตอสูรซีซั่น3ภาคหมู่บ้านช่างตีดาบจบลงไปได้ไม่นาน โดยทาง Ufotable ก็ได้ประกาศสร้างซีซั่น4ภาคการฝึกสอนจากเสาหลักต่อทันที และล่าสุดในวันที่ 10 ที่ผ่านมา เราก็จะได้เห็น key visual โปสเตอร์และ PV แรกอย่างเป็นทางการพร้อมข้อมูลวันฉายของดาบพิฆาตอสูรซีซั่น4อีกด้วย ซึ่งนอกจากเราจะเห็นโปสเตอร์แล้วยังมี PV title ออกมาให้เรารับชมกันอีกด้วย โดยสามารถรับชมได้ที่ช่อง YouTube Ufotable Official นะครับ โดยดาบพิฆาตอสูรภาคการฝึกสอนของเสาหลักนั้นจะหยิบเอามังงะในตอนที่ 128 จนถึงตอนที่ 136 จากเล่ม 15 และ 16 มาเล่าต่อจากภาคหมู่บ้านช่างตีดาบที่เราเพิ่งดูจบไปเมื่อหลายเดือนก่อนนะครับ และในภาคนี้ยังเป็นการกลับมาของอดีตเสาหลักเสียงอย่างอุซุยเทนเกนที่ได้ประกาศวางมือไปแล้วในภาคย่านเริงรมย์ ซึ่งการกลับมาในครั้งนี้ก็เพื่อช่วยฝึกสอนเทคนิคต่างๆในการต่อสู้ให้กับเหล่านักล่าอสูรหน้าใหม่ๆ ตามมาด้วยเสาหลักที่เหลืออีก7คนประกอบไปด้วยเสาหลักแมลงโคโจชิโนบุ เสาหลักหมอกโทคิโตมุอิจิโร่ เสาหลักความรักคารุจิมิซึริ เสาหลักอสรพิษอิงุโระโอบาไน เสาหลักวายุชินาซึกาวะซานามิ เสาหลักหินผาฮิเมจิมะเกียวเม เสาหลักวาลีโทบิโอกะกิยู และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือทันจิโร่พระเอกของเรา พร้อมกับน้องสาวที่เป็นอสูรอย่างเนซึโกะ โดยหลังจากจบภาคหมู่บ้านช่างตีดาบเราก็จะได้เห็นแล้วว่าเธอคืออสูรตัวแรกที่สามารถอยู่ท่ามกลางแสงอาทิตย์ได้ ซึ่งใครที่อ่านมังงะมาแล้วก็พอจะเดาได้ว่าเนื้อหาสนุกเข้มข้นไม่แพ้ภาคก่อนๆเลย ส่วนใครที่ยังไม่ได้อ่านนะครับ ส่วนตัวผมอิจฉามากๆ เพราะคุณจะได้รับความสนุก ความมัน และตื่นตาตื่นใจโดยที่คุณยังไม่รู้เนื้อหามาก่อนเลย นอกจากนี้แล้วยังมีเซอร์ไพรส์แฟนๆทั่วโลกนะครับ เพราะจะมีการจัด World Tour ฉายในโรงภาพยนตร์ให้ชมกันล่วงหน้าอีกด้วย โดยเวอร์ชันที่จะฉายในโรงภาพยนตร์น่าจะใช้ชื่อว่าปาฏิหาริย์แห่งสายสัมพันธ์ และการฝึกสอนของเสาหลัก ซึ่งก็เป็นการนำตอนสุดท้ายของภาคหมู่บ้านช่างตีดาบ มาฉายต่อเนื่องกับตอนแรกของภาคการฝึกสอนของเสาหลักในโรงภาพยนตร์กว่า 140 ประเทศทั่วโลก โดยกำหนดการจะเริ่มฉายวันที่ 2 กุมภาพันธ์ ปี 2024 ซึ่งเป็นการนำตอนจากทีวีซีรีส์มาฉายในโรงภาพยนตร์แบบเดียวกันกับที่เคยทำมาแล้ว ซึ่งในส่วนรายละเอียดของเนื้อเรื่องจะมีความแตกต่างกับเวอร์ชันทีวีซีรีส์หรือไม่ เราคงต้องรอติดตามกันนะครับ โดยดาบพิฆาตอสูรซีซั่น4ภาคการฝึกสอนของเสาหลักนั้นจะมีกำหนดฉายในรูปแบบทีวีซีรีส์ในช่วงฤดูใบไม้ผลิปี 2024 หรือประมาณเดือนเมษายนของบ้านเรานั่นเองนะครับ ซึ่งแฟนๆคงต้องอดใจรอกันอีกนิด แล้วเตรียมไปรับการฝึกสอนจากเสาหลักกันได้เลย รับรองว่าสนุกตื่นเต้นเร้าใจสมกับการรอคอยอย่างแน่นอน และสำหรับใครที่อยากย้อนกลับไปดูภาคก่อนหน้านี้ก่อนที่จะรับชมภาคใหม่ ซึ่งจะประกอบไปด้วยดาบพิฆาตอสูรซีซั่น1ดาบพิฆาตอสูรศึกรถไฟสู่นิรันดร์ดาบพิฆาตอสูรซีซั่น2ภาคย่านเริงรมย์และดาบพิฆาตอสูรซีซั่น3ภาคหมู่บ้านช่างตีดาบ และนี่คือทั้งหมดของการรีวิวในวันนี้นะครับ ซึ่งถ้าใครที่ชอบอยากดูคลิปอื่นๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาไว้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ